การดื่มนมหรือการกินอาหารที่มีส่วนผสมของนมถือเป็นเรื่องปกติในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าเรานั่ง time machine ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ทศวรรษก่อน คนไทยบริโภคนมเพียง 1.4 กิโลกรัมต่อคนต่อปีเท่านั้น ทำให้คนไทยจำนวนมากเกิดภาวะขาดสารอาหารด้วยเศรษฐกิจที่ยังไม่เฟื่องฟูอย่างปัจจุบัน ในปี 2505 พลเอกสุรจิต จารุเศรณีและหุ้นส่วนจึงก่อตั้งบริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัดขึ้นมาด้วยความรักในการเกษตรและความต้องการให้คนไทยสามารถเข้าถึงนมคุณภาพดี และในปี 2508 คนไทยก็ได้รู้จักกับนมขาวข้นหวานมันแบรนด์ไทยอย่างมะลิ ซึ่งค่อยๆขยับขยายความอร่อยจนเติบโตเป็นแบรนด์นมอันดับหนึ่งของไทย อะไรคือต้นทุนสำคัญในการทำธุรกิจของมะลิที่ทำให้แบรนด์อยู่คู่คนไทยมากว่า 60 ปี
ต้นทุนที่สำคัญของมะลินะครับก็คือ growth mindset ครับ
Growth mindset.
Growth mindset.
Growth mindset.
การพัฒนาตัวเองอย่างยั่งยืน
ปัจจุบันนมตรามะลิบริหารโดยทายาทรุ่นที่ 3 นำโดยพิมพ์ จารุเศรณี 1 สุดถนอม กรรณสูต กช จารุเศรณี และทายาทรุ่นที่ 4 อย่างพิชญเทพ ยุกตะเสวี ฟิล์ม อัญจิดา กรรณสูต และมิลลี่ ธารีรัตน์ ยุกตะเสวี
ทุนสำคัญของนมตรามะลินะคะก็คือการที่ผู้บริหารนะคะพัฒนาตัวเองอย่างยั่งยืนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ทันกับยุคกับสมัยอะค่ะของนมตรามะลินะคะเรามีบุคลากรที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ 60 ปีมาแล้วอะค่ะปัจจุบันเราก็มีคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงานเพราะฉะนั้นการทำงานเราก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ให้ทั้งสองฝ่ายอะค่ะมานั่งคุยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีของคนเก่าที่เคยทำอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วพร้อมกับสิ่งใหม่ๆที่คนรุ่นใหม่ได้มาผสมผสานกันนะคะ
ในอดีตคนไทยอาจคุ้นชินกับนมตรามะลิแบบกระป๋องที่วางขายมาตั้งแต่ปี 2508 จนกระทั่งปี 2560 มะลิออกนวัตกรรมนมข้นหวานแบบหลอดบีบ แม้ในสมัยนี้อาจดูธรรมดา แต่ในยุคนั้นมะลิเป็นแบรนด์นมข้นหวานเจ้าแรกๆที่ทำหลอดบีบขาย
เราให้ความสำคัญต่อผู้บริโภคนะคะคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยหาที่เปิดกระป๋องแล้วก็จะมีเป็นหลอดบีบเพื่อสะดวกในการใช้ในปัจจุบันนะคะแล้วก็สำหรับผู้บริโภคแทนที่เขาจะต้องมาเจาะกระป๋องเยอะๆค่ะเราก็ทำเป็นถุง2 กิโลเพื่อสะดวกในการใช้แต่ละครั้งนะคะเราก็จะศึกษาหาข้อมูลนะคะทำการตลาดแล้วก็ไปทำงานกับผู้บริโภคผู้ประกอบการอย่างใกล้ชิดก็เลยจะทำให้นมตรามะลิค่ะเราทันสมัยตลอดเวลาแล้วก็มีการพัฒนาที่อย่างยั่งยืนเติบโตไปอย่างมั่นคง
สำหรับพิชแล้วคิดว่าการที่เรามี growth mindset หรือ continuous improvement เนี่ยมันทำให้เราได้อยู่ตรงกับเวลา มะลิเนี่ยเรา pride ourselves ในการที่เป็น first mover อันนั้นหนึ่งนั่นคือเกี่ยวเรื่อง growth mindset บริษัทใดที่ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเลย ก็อาจจะตามหรืออยู่ในยุคนั้นไม่ได้ ซึ่งมะลิก็อย่างที่พูดไปครับ ก็พยายามที่จะเข้ากับเทรนด์เข้ากับตามกาลเวลา consumer ที่เปลี่ยนไป ถ้ายกตัวอย่างเป็น product มะลิหลอดนะครับ ตอบโจทย์เรื่อง customer convenience ครับ ใช้ง่ายขึ้น ตัวฝาเกลียวครับ ก็จะมาตอบโจทย์เรื่อง convenience สำหรับผู้ประกอบการครับ ก็จะมีความแตกต่างตรงนั้นเนาะมะลิ less sugar ก็จะมาตอบโจทย์ตรง health conscious ตัวโอวัลตินก็จะมาตอบโจทย์เรื่องเทรนด์ของ retro หรือตัวเทรนด์ที่เราคิดว่าเป็น Thainess ครับ แล้วก็ตัว oat milk ก็จะมาตอบโจทย์เรื่อง plant based ซึ่งแต่ละอันเนี่ยตอบโจทย์ของกาลเวลาที่เขาออกมา
การเป็น first mover ในตลาดนมของมะลิทำให้มะลินำเข้าโยเกิร์ตตาโยเพลจากฝรั่งเศสมาขายในปี 2530
First mover พิทมองเป็น 2 มุมแล้วกันนะครับ จากด้านมะลิเองเรามีทั้ง success story กับการที่เป็น first mover แล้วก็ case study ที่อาจจะดูว่าไม่ success เท่าไหร่ครับ 30 ปีที่แล้วครับ เราคิดที่จะทำโยเกิร์ตออกมา เพราะเราเห็นเทรนด์ต่างประเทศ แต่เราไม่ได้เข้าใจกับลูกค้าในประเทศไทย consumer base ในประเทศไทย เราก็ออก product โยเกิร์ตมาครับ ซึ่งโยเกิร์ตนี่เป็น product ที่ sensitive มากครับ กับภูมิภาคอากาศเราเนาะมันร้อนเนาะสมัยก่อน ทุกคนจะไม่มี fridge โลจิสติกก็ยาก รถ truck ที่มี refrigerator อะไรอย่างนี้มันก็จะไม่มี ก็ทำให้ product นั้นไม่ success แล้วก็ไม่ได้อยู่เคียงข้างคู่คนไทยด้วยครับ เพราะคนไทยก็ไม่คุ้นเคยกับรสโยเกิร์ต ถือว่าเป็น lesson learn ก็คือเราต้อง strategize เข้าใจลูกค้าครับ เราถึงจะสามารถออก product มาได้ product นึงเพราะว่าถ้าเรา grow ไปอย่างเดียวเลยล้ำลูกค้าคนไทยเราก็จะไม่โตขนาดนี้พี่คิดว่าครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แม้มะลิจะครองอันดับหนึ่งในตลาดนมไทย แต่แน่นอนว่าเส้นทางของมะลิไม่ได้หอมหวานในปี 2540 มะลิต้องเจอกับวิกฤตต้มยำกุ้งที่สร้างหนี้ให้บริษัทกว่า 3,000 ล้านบาท จนผู้ถือหุ้นพากันถอนตัวและแนะนำให้ขายโรงงาน หรือวิกฤตน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 ที่เครื่องจักรในโรงงานจมน้ำทั้งหมด
การทำงานอะทุกคนก็จะต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว คนที่มี growth mindset ก็จะพอเจอปัญหาแล้วก็จะแบบ take a step back หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็กลับเข้าไปดูว่ามันสามารถแก้ตรงไหน โดยที่คนที่ไม่มี growth mindset ก็อาจจะมองว่าเนี่ยเราต้อง give up แล้ว แต่ว่าที่จริงแล้วมันอาจจะมีแบบ solution ที่เป็นไปได้ ถ้าเราค่อยๆ แก้มันไปทีละอย่าง เมื่อ 10 ปีที่แล้ว น้ำท่วมโรงงาน โรงงานพังไม่สามารถผลิตของได้ ของขาดตลาด market หายไป คนลาออกไป เท่ากับว่าตอนนั้นถ้าผู้บริหารไม่มี growth mindset ก็อาจจะ give up ในการที่ปิดบริษัทไปเลย เราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้แล้ว แต่การที่ผู้บริหารตอนนั้นมี growth mindset เขาสามารถนำพาบริษัทและคนที่เหลืออยู่ สร้างบริษัทใหม่มาตั้งแต่ต้นได้เลย เพราะว่าต้องสร้างโรงงานใหม่ ต้องหาคนใหม่ ต้องสร้าง market ใหม่ ซึ่งคิดว่า growth mindset ตรงนั้นสำคัญมาก ๆ กับทุกบริษัทที่จะสามารถอยู่รอดมาได้ 60 ปี จะต้อง adapt ผ่านวิกฤตมาตลอดทุกคนค่ะ
นมตรามะลิใหม่และสด ทุกทุกหยดรสดีเสมอนะนะ
นอกจากต้องปรับตัวในองค์กรมะลิยังต้องปรับตัวกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมะลิเริ่มก้าวเข้ามาทำโซเชียลมีเดียของตัวเอง เปิดช่องทางอีคอมเมิร์ซเลือกใช้พรีเซนเตอร์รุ่นใหม่ รวมถึงทำโปรเจกต์ collaboration มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคู่ไบรท์วินหรือวง Trinity หรือพามะลิไปอยู่ในรายการเรียลิตี้ด้านอาหาร หรือแม้แต่ในภาพยนตร์ เพื่อให้มะลิเข้าถึงลูกค้าได้ทุกกลุ่ม
ผมคิดว่าเราต้องมี growth mindset ที่มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาเพื่อให้ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นกับการสื่อสารกับคนก็ตาม เด็กยุคใหม่เขาก็จะไปโซเชียลมีเดียที่ใหม่ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเราจะตามเขาให้ทันเราก็ต้องไป the next one the next one
ภายนอกคนอาจจะมองว่าแบบมะลิเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ จริงๆ เราก็พยายามจะปรับตัวกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือว่าเทรนด์ปัจจุบันนะคะฟิล์มก็เลยเหมือนเข้ามาแล้วก็สร้าง e-commerce platform ให้กับมะลิ เราก็อยากมี service นี้เพื่อบริการลูกค้า ปกติเนี่ยแบรนด์มะลิเองก็คือจะทำ Product อยู่ในองค์กรของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้collab กับบริษัทข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านเบเกอรี่ร้านค้าต่างๆ หรือว่าที่เราเพิ่งทำไปก็คือ launch ตัวมะลิโอวัลติน Easy Squeeze อะค่ะ แล้วเราก็มีpartner กับรายการทำอาหาร อย่างเช่นรายการ MasterChef ซึ่งเป็นรายการที่มีเมนูที่ค่อนข้าง creative มันสามารถทำให้ผู้ชมหรือคนดูทั่วไปเนี่ยสามารถรู้ได้ถึงว่า Product ของเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
ปัจจุบันเราไม่ได้ทำแค่ digital marketing เราก็ทำครอบคลุมทั้งหมด อย่างเช่นทางทีวี out of home กระทั่ง partner ของเราให้ช่วยพูดอะไรต่างๆนะครับ มีการหยิบใช้พรีเซนเตอร์ใหม่ๆ มากขึ้น ให้เกิด brand love ให้เด็กรุ่นใหม่รักในแบรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างแคมเปญปีนี้ก็อย่าง Paper Plane นะครับ มีการเอา TVC ไปยิงตาม traditional ช่องเดิมใช่ไหมฮะ แล้วก็เอา MV ไปยิงทาง YouTube แล้วก็เล่นพวกกิจกรรมทาง TikTok ให้เด็กๆเต้น ปรากฏว่าเป็นแคมเปญที่ได้แฟนคลับเด็กได้กลุ่มที่เล็กที่สุดที่เคยทำมาก็ดีใจที่เด็กๆเขาก็ชอบนมตรามะลิ
ไม่ใช่สำหรับแบรนด์ที่เก่าแก่อย่างเดียวฟิล์มเข้าใจว่าแบบทุกแบรนด์เนี่ย มี growth mindset เป็นของตัวเอง เราก็ต้องปรับตัวเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทางการขายทาง marketing หรือว่าทางแบบการดูแลลูกค้าค่ะ
ความสุขอะค่ะของที่บริษัทเราทำงานเป็นทีมนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขมันก็ต้องเริ่มออกจากข้างในขององค์กรก่อน แล้วหลังจากนั้นพอเราเห็นผู้บริโภคอะค่ะได้ทานผลิตภัณฑ์หรือว่าชอบหรือแค่เขาโพสต์ว่าทานนมตรามะลิ หรือไปที่ไหนแล้วมีคนร้องเพลงนมตรามะลิ แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ
จาก Product ที่ผ่านมาที่เราออกมานะครับเราให้ความสำคัญมากกับตลาดประเทศไทยครับเราอยากเอานำพาแบรนด์ไทยเนี่ยที่เราได้สร้างมาเนี่ยครับไปอยู่ในตลาดสากลตลาดโลกครับก็คิดว่าเราจะเริ่มจากประเทศเพื่อนบ้านก่อนไม่ว่าจะเป็น CLMV หรือภายในอาเซียนส่วนใหญ่จะพาตัวตลาดและตัวแบรนด์ของเราเนี่ยไปสู่ประเทศนั้นๆครับแล้วหวังว่าแบรนด์ไทยแบรนด์ไทยหนึ่งของเราเนี่ยจะไปอยู่ในสากลโลกได้
ในอนาคตเราก็คิดว่านมตรามะลิก็ยังจะอยู่คู่คนไทยนะคะ เชื่อว่าในระหว่าง 60 ปีนี้ไปจนถึง 120 ปีอะค่ะ ก็คงจะมีพัฒนาการต่างๆมากมายนะคะ เราก็นำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้ อย่างเมื่อสมัยก่อนเมื่อ 60 ปีที่เราก่อตั้งก็เป็นกระป๋อง จนวันนี้เราก็มาเป็นหลอดแล้วก็เป็นถุง เชื่อว่าอีก 60 ปีข้างหน้าเราก็อาจจะเห็นนวัตกรรมใหม่ๆ หรือนมตรามะลิอยู่ในแพคเกจจิ้งรูปแบบใหม่ๆ ก็เป็นได้ค่ะ